อืม
ตอนนี้ได้ไม่ได้ตัง
เออเดี๋ยวนี้ปัดได้สี นะครับ ตอนนี้ก็คุณย่าก็ฝัดข้าวอยู่
ที่เขามีอะไรลงสีเนาะ
ฝัดข้าวเปลือกออกจากข้าวสาร โอ้ยเขาสีให้ก็สีบ่คัก เอฟ ซีเอ้ย
คนโบราณเขา เขาเอ็ดไม่เป็นนะมาลงสีตะกี้เนาะ
เออเอ็นไม่เป็นแล้วเนาะ
แล้วก็
เออ
เอ็ดโคกไม้ตามเมา
เออ
ปะเจาะโป๊ะมะแดงห้าวพลูนี่นะ
น้อยหาโอ่งเนี่ย
ห้าวถังนะห้าวผู้ห้าว
หาโอ่งนี่ละ
กะละมังนะ โอ้เจาะแล้วก็ มันเป็นอะไร
ค่อยก็เคยค่อยก็เคยเห็นอยู่
ตำ ก็เอ็ดซะเอ็ดพูดว่าตำล่ะ
เออ เออ เจาะถ้ามันเป็นมองแล้วเปิด
ถ้าถ้าโชมมันก็ตำพวกมอง
อืม
แต่ว่ามันจะ คือไปนะ
ไม่ขับประหยัด แล้วก็ตามเอาเลย
ไปใช้แบบว่า
อืม
ไปใช้เขาเขากะ
คือเดียวมอเหยาเถอะ <laughs> คือเดียวมอเหยาเถอะ
เดี๋ยวอะไรกันอยู่
<laughs>
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวจะเอาหรือว่าใช่เขาไป
เอาก็มันเพียง
แค่ว่าดิ โอ้เจ็บใจ
เอาก็มันเผืองเนาะ
เขากะอะไรไม่ออก เดี๋ยวว่า โอ้ย โอ้ย เขากะอะไรไม่ออกละเฮ้ย
ก็เปลืองนี่ทำค่อยเบิ่งเนาะ ค่อย ค่อยก็มาไปตามค่อยเห็นนี่แล้ว
บ่อยากหดเข้าบ่
เออ
นี่นี่กระถายน่ะเขากะนะมึงแน่
เออ เหลือ เบิ่งไปเบิ่งมันโน้เขากะนะ
เขาเก็บชุดบ่ บ่นี่ ผู้หลายแท้
เหลือ
แม่วนมาเก็บโซ่เช้านี่
อ่าบูนมีแต่มีแต่ข้าวเปลือกนะ
ไป
เอฟซี เอ้ย
เออ แม่วนนะเก็บซอย
พี่เนี่ยพี่
ว่านี้ต้องเก็บซอย
อืม
เก็บ เก็บซอยเขากะ
พี่ ข้าวเปลือกปนข้าวแดง
งาม นี่นี่
นี่ เอฟ ซี เห็นบ่ข้าวเปลือกปนข้าวแดงนี่นี่
เอาไปว่ากาดูนี่ว่า
อืมฮะ
กาข้าวแดง
นั่นเลย
นี่นี่
อ๋อ นี่นะครับดูดูข้าวเปลือกทั้งหมด เต็มอยู่พอ
โอ้ย เก็บหมดมือ
นี่นะครับเห็นไหม เอฟ ซี ข้าวเปลือกข้าวเปลือก
วัด
คุณนะ
ข้าวเปลือกข้าวกาก
อืมให้คุณย่าเก็บอยู่
หลายเยอะ มานี่โถ แย่งอยู่
ข้าวเปลือกทั้งหมด ลงสีเขาไม่ขัดห้าว
จ้าเจ้าได้ตั้งแต่เห็นหุ่งยมีเก็บลูกมันที่ปีนี่ฮะ พี่เอามาพี่เอามากะ
อืม
พี่ไป
น้องตองไปทั้งเลยละ
โต
เฮ้ยเก็บข้าวกากเบิ่งแน่
เอาไปชื่อ
โอ้ย
อืม
เฮาไม่คือเฮาสีเอาเอง
อืม
เฮาสีเฮ้อ โอ้ยใส่แว่นตาก็ได้
อืม
เห็นไม่ใส่แว่นตาเก็บไม่ได้แล้ว
อืม เราจะทำได้ไหม
ใส่แว่นตาก่อน
มันจะก็ไม่ได้ถึง
เก็บเก็บก็เอาไปตำ
อืม จำไปบ้านอีกาเราจะที่ละ
เมื่อมันออกมาแล้วนี่มันเขาเปลือกมันเตะแล้ว
เตะขยามันอย่างไร มันมีแต่เตะกันมันไม่ออกหรอกมันไม่ถืออันน้ำฝนมันถือน้ำฝนถึงออก
นี่มันเตะมันมีอ๋อมันก็เน่าเลย
ไม่ถือน้
มันต้องฆ่าเขาเปลือกมันต้องฆ่าเขากา
ำคือตับ บ้าน
เม็ดก้อนหินก็ได้ผม
ได้เราไม่ได้ก็ มันไม่ขึงมันแห้งได้หลาย มันรอดลงขึง ดำๆดู เม็ดงาเม็ด
เก็บข้าวกากนะครับ ข้าวกากข้าวเปลือกนี่แหละ
คนโบราณ คนโบราณนี่ เดี๋ยวตับเมาเดี๋ยวข้าวตับนะ
เออ
เดี๋ยวข้าวตับนี่มันมีเละ
ตับนะ
ข้าวตับเนาะ
คุณย่าก็ผัดข้าวผัดข้าวข้าวกากเยอะ
ว่ากันดูหูหู นี่หูโป่งนะ
เอา เออเพื่อนี่แล้ว ก็คือเดี๋ยวบ่ยาวให้มาตึงลิงตึง
เอากันหู
บ่ยาวเลย แล้วเสื้อชุดขาวผม
ใช่ เนี่ยพูดถ้าตัดได้สักดูมาโตเนี่ยจะมันไม่อยู่ บดแล้วพูดไปห้าม
ไม่
จะดู
เดี๋ยวคือไม่เอาโดนไม้แกนนี่
เอาชื่อเนี่ยมันอยู่ได้บ่ มันก็ว่ามันแบบ
เดี๋ยวยังมาตัด
มันก็ว่ามันแบบ
เดี๋ยวยังไปเอาเลยมาตัด
มาตัดสิจ้ะ มันอารมณ์มันมีฟ้า
โอ้ม
อืม อืม เขาสีไม่เละเขาสีปอกปุ๊บอ่ะ
เขาสีอะนะใครไม่ได้หมุนนั้นนั้น เขามีเฮอมันขาดขาวหรือมีเฮอมันเฮอมันเหลือขาวเดะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขายามันออกขาวขาว
เดี๋ยวมันขาวถึง ก็ มีขาดของหลาย แล้วเขากำ
แล้วก็มันก็มีเมดอันน่ะ มันก็มีเมดอันนั้นลงสีเขาพร้อม
อืม
ดูหิน
อืม มันขาดหลายก็หินกันหมด
อย่าลืมนะ
คือ จอกมาใช่หรอ
โอ้ยไปร้านค้า อื่น
มาเป็นมาเก็บผักกาดซอยเนาะมัน มีงานเนาะเก็บออดเอาไหมเอ็กเอาไปทำไม
เออ นายธุระไป
ให้เก็บเอาไปมีเก็บเอาไปเพื่อยามเป็ด
ธุระ
ยามกินเป็ดบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาไง
เอ็กเอาไป
เย็นไว้ข้างล่าง
ยาม ตากก็เกิดล่ะ เพื่อเรากินโลก
ฟักไข่แม่
มันมีเก็บเอา
ฮะ
แกจะกินทำไมไข่ทั้งนั้น
เพื่อ
หวานอำเภอ
คือ อืม เพื่อหวานเพื่อ
จ้า
เลย
อืม
อืม
เฮ้ย เฮ้ยมาจับฟืนแน่เฮ้ย
อืม
เฮ้ย จับฟืนนะพอแน่เฮ้ย
ตกเยอะ ไม่ มันได้อยู่ น้องจะนำมาเลย
ไหลไปตลอด
ต้อง ต้อง ฟังคุณฟังโทรศัพท์ ป่านก็ถึงถึงเยอะ ป่านก็ไป
นะ
เดี๋ยวขอไปตลาดกับป้าวิได้ไหม
เดี๋ยวไปทางเลย
ไปตลาด
ไปจัดจ้าทางผู
ได้ไหม
ไปตลาด
เออ
ไปก็ต้องนุ่งทรงซื้อดีๆ ไม่แม้นว่านุ่งแบบนี้
ให้ลุงแบบไหน
ตลาดบ้าน
ไปน้ำเพื่อนนี้เอา
ป้าวิกับเออ
หืม
ป้าป้าวิเนี่ยแหละ
ว่าผู้เดียว
เออ
ตลาดวันที่บ่
ไม่ใช่ตลาดวันอาทิตย์ ได้ไหม
ตลาดวันที่
ไปอะไรดีอะไรไง
เออแค่หมุนไหล เดียว
อยู่กับวันจันทร์วันอังคาร
ไปเลย
เออ ไปได้ไหม
ไว้ล่ะ
ไปน้ำพุบะตลาด
ไปป้าป้าวิ
เอานุ่งซื้อจะดีเนี่ยเฮ้ย เห็นบอกไปนุ่ง ซื้อ
ไปนุ่งเสื้อซับเลย
อ่าอ่า
ซื้อทับก็บางแท้
มันคืออันนั้นละปะ
ย่าย่า ย่า
วิไปซื้อของ ไปไหนวิบ่ วิไปซื้ออันนั้นบ่ซื้อไก่ซื้อปลามาปิ้ง ตลาดอันนั้นนะ ตลาดอาหาร มันจะไปซื้อสิ
ดับแล้ววะ นะครับนี่ก็ลุงหอก็มาจาก
มันได้
ทำงานนะครับ ก็มา ตัดไม้ตัดฟืน ให้คุณย่าต้มข้าวต้มก่อนนะครับ
ได้
แล้วก็ดูชมคุณย่าเก็บข้าวกากอยู่นะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ FC ใจดีทุก คนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ